สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่การคูณนะคะ ข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือการประมาณผลลัพธ์ของการคูณ การประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหา ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาร้านขายอาหารสัตว์ขายอาหารแมวได้สามสิบเจ็ดถุงราคาถุงละสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ สามสิบเจ็ดคูณสองร้อยเจ็ดสิบห้า ผลคูณโดยประมาณนะคะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของสามสิบเจ็ดได้สี่สิบ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของสองร้อยเจ็ดสิบห้าได้สามร้อย สามสิบเจ็ดคูณสองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะค่าประมาณมากขึ้นสี่สิบคูณสามร้อยเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน คิดเป็นเงินโดยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นเราจะเขียนผลคูณที่แท้จริงก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน สองร้อยสามสิบหกคูณสี่สิบเก้า ผลคูณโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของสองร้อยสามสิบหกได้สองร้อย หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของสี่สิบเก้าได้ห้าสิบ สองร้อยสามสิบหกคูณสี่สิบเก้า สองร้อยคูณ ห้าสิบเท่ากับ หนึ่งหมื่น ผลคูณโดยประมาณคือ หนึ่งหมื่น ดังนั้น ผลคูณที่แท้จริงคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งหมื่น ในการหาผลคูณโดยประมาณโดยใช้หลักการปัดเศษแล้วจึงคูณกัน ผลคูณโดยประมาณที่ได้อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าผลคูณที่แท้จริงนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะตัวอย่างเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาผลคูณโดยประมาณและหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ คูณด้วยหกเท่ากับกอไก่ ก็จะได้เป็น สองหมื่น คูณหกเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ข้อที่สอง เจ็ดร้อยแปดสิบ คูณห้าสิบเก้า เท่ากับขอไข่ ก็จะได้เป็น แปดร้อย คูณหกสิบ เท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน และข้อสุดท้าย สามสิบเจ็ด คูณ ห้าพันสามร้อยสี่ เท่ากับคอควาย ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ คูณ ห้าพัน เท่ากับ สองแสน นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนการประมาณผลลัพธ์การคูณไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ